สวัสดีทุกคน วันนี้มีเมนูง่ายๆสไตล์นายเก้ามาแนะนำกัน โดยที่ใช้กระทะหลุมแบบนี้นะ F ใน TikTok ได้เลย หรือว่ากดตะกร้าของพี่นายได้เลยจ้า วันนี้จะเป็นเมนูไก่ก้อนไข่คนนะคะ หรือว่าใครชอบไข่ดาวก็สามารถทำเป็นดาวได้เลยกระทะคือดีมากจ้า ไม่ต้องใช้น้ำมันด้วย เราก็เอาไก่ที่เราหมักไว้นะคะ มาใส่ในกระทะหลุมเพียงเท่านี้เองนะ แล้วก็คอยพลิกพลิกพลิก แล้วไข่ก็ทำได้อีกหลุมในเวลาที่เร่งรีบ แล้วพี่นายก็จะทำนี่เลยค่ะกะหล่ำปลีผัดน้ำปลา อันนี้แถมสูตรเด็ดให้นะคะ ว่าทำยังไงให้อร่อย เราเจียวกระเทียมให้พอสุกแล้วก็ราดน้ำปลานะคะ ไปขอบขอบกระทะแบบนี้ อันนี้เป็นสูตรเคล็ดลับเลยนะที่ทำให้อร่อย พี่นายใช้น้ำปลาของเมกาเชฟจ้ารสชาติดีมาก พอเสร็จแล้วเราก็เอากะหล่ำลงไปผัดเลยนะคะ นี่ส่งกลิ่นหอมมากเลย แล้วไม่ได้ปรุงอะไรต่อเลยนะ เพียงเท่านี้ก็อร่อยมากๆจ้า นี่ก็คือหน้าตาของกะหล่ำปลีผัดน้ำปลา แล้วก็หน้าตาของไก่ก้อนไข่คนที่เราทำจากกระทะหลุม ใครสนใจกดตะกร้าเหลืองได้เลยนะคะ ทั้งกาแฟกินด้วยฟินไปเลยจ้า